สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 นะครับตรงกับวันพุธที่ 14 กรกฎาคมพุทธศักราช 2564 รายการข่าวแบกาดินก็เป็นรายการที่ต่อมาจากข่าวทะลุไมค์ตอนเมื่อเช้า ก็เอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาผสมผส เอามาคุยต่อในภาคบ่ายสำหรับประดาแฟนๆทั้งหลายที่จะชมได้ในตอนบ่ายแก่ๆนี่ก็คือรายการ บุญรวีตีข่าว เขาว่าอย่างนี้ครับเขาว่าอย่างนี้ครับตำราฝรั่งเขาว่าอย่างนี้ เขาบอกว่า 1. โจรธรรมดาขโมยเงินทอง ทรัพย์สินทั่วไปใช่ไหมครับอันนี้เป็นโจรธรรมดา ถ้าโจรการเมืองเนี่ยไอ้พวกนี้ขโมยอนาคต ขโมยอาชีพขโมยการงานขโมยภาษีขโมยสุขภาพขโมยการศึกษา ทุกอย่างที่มันอยากได้ อันที่สามโจรธรรมดาตำรวจไล่จับ อันที่สี่โจรการเมืองตำรวจเดินตามอารักขา อันที่ห้าโจรธรรมดามันเลือกปล้นบางคนนะครับ มันดูว่าใครรวยใครจนใครมีสตังค์ใครใส่สร้อยเส้นเบอร์เริ่มใครใส่แหวนเพชรนาฬิกาอย่างดีนี่มันเลือกปล้นนี่โจรธรรมดา แต่โจรการเมืองล่ะครับ เราเลือกมันโจรการเมืองเนี่ยเราเลือกมัน เราเลือกมันเอง เราเลือกมันเองและให้มาปล้นเราเองครับนี่คือโจรการเมือง ข่าวคราววันนี้ก็เต็มไปด้วยข่าวคราวความเสียใจของพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่ต้องสูญเสียญาติพี่น้องไปโดย ในเวลา ยังไม่ถึงเวลาอันควร ท่านต้องจากไปในเวลาอันควร จากไปในเวลาก่อนเวลาอันควรเอางี้ก็แล้วกัน พ่อจากแม่แม่จากลูกพี่จากน้าน้าจากอา มันเป็นเรื่องเศร้า มันเป็นเรื่องเศร้าแต่รัฐบาลชุดนี้จะรู้สึกรู้สาหรือบ้างหรือเปล่าผมไม่ทราบ ฉะนั้นโดยปกติทุกวัน มันต้องมีคนป่วยคนเจ็บคนตายทุกวันผมไม่อยากอ่านแล้วครับ ไม่อยากเอามารายงานแล้วมันมีทุกวันวันละเกือบร้อย ที่เสียชีวิตจากไอ้โรคโควิด หรือไอ้หาตามปอดเนี่ยเดือนวันละเกือบร้อย แล้วคนป่วยวันละเกือบหมื่นครับ คลัสเตอร์บางคลัสเตอร์เมื่อเช้านี่ ดูข่าวที่เขารายงานมาจากลพบุรี ซึ่งเป็นคลัสเตอร์ในโรงงาน นะ 700-800 คนนะที่ติดเชื้อและยังมีที่อื่นอีกจังหวัดละ100 200วันละ200ซึ่งไม่รู้เราจะเดินไปถึงวันนั้นเมื่อไหร่ยังไงและจะไปสู่จุดจบชีวิตกันเมื่อไหร่เท่าไหร่ ยอดเท่าไหร่เท่านั้นนะ แต่วันนี้มันไม่มีท่าทีที่สงบเลยจนถึงเตียงไม่พอ ถึงเตียงไม่พอขนาดที่ไหนล่ะ วันนี้ครับ โรงพยาบาลมหาลัยธรรมศาสตร์ ศพล้นนิติเวชครับศพล้นนิติเวช ส่วนกรณีนิติเวชมหาลัยธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ศพผู้ป่วยโควิดล้นไม่มีที่เก็บรักษาศพ ผู้สื่อข่าวก็ได้รับการเปิดเผยจากนายแพทย์ทัศนัยพิพัฒน์โชติธรรมแพทย์นิติเวช โรงพยาบาลธรรมศาสตร์บอกว่าขณะนี้มีศพเป็นจำนวนมากแต่ห้องเก็บศพ รักษาศพไม่ได้เยอะ จึงจัดเตรียมตู้คอนเทนเนอร์เหมือนกับห้องเย็นเอาไว้เก็บรักษาศพ ตอนนี้เตรียมไว้ประมาณ2ตู้ ราคาประมาณ 2-3 แสนบาทต่อ1ตู้ แต่ละตู้เก็บได้12ศพ และนำมาวางไว้ที่ลานจอดรถหน้านิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ขณะนี้เก็บผู้เสียชีวิตได้ทั้งหมด10ศพ ทั้งนี้ที่นิติเวชมีกี่ศพนะผู้เสียชีวิต นะมีทั้งศพผู้เสียชีวิตโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันและเสียชีวิตมาจากที่อื่น และก็มาชันสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ที่จังหวัดปทุมธานี คุณหมอก็บอกว่าอย่างนี้ คุณหมอก็บอกว่า คุณหมอทัศนัยนะครับพิพัฒน์โชติธรรมบอกว่า พบผู้ติดเชื้อที่เป็นคลัสเตอร์ใหญ่ที่ตลาดไทยคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง ก็ได้ ปิด เขาได้ปิดลานขายส่งผักผลไม้ผักแห้งและลานขายส่งอาหารสดอาหารแห้ง ให้เป็นพื้นที่ควบคุม รวมทั้งลานผลไม้คุณภาพซึ่งเป็นผลไม้นำเข้าจากต่างประเทศจนถึงพรุ่งนี้ครับยังคงมีลานผลไม้ที่ยังคงเปิด อะไรยังคงเปิดขายอยู่เพียงแต่บางร้านเท่านั้นทำให้บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาคือเขาสั่งปิดไปแล้ว มันติดจาก ตลาดไทยเยอะจริงๆเยอะจริงๆแล้วก็ยังมีอีกหลายจังหวัด ที่ยอดพุ่งครับชลบุรีอย่างนี้ ชลบุรียอดพุ่งเตียงโรงพยาบาลใกล้เต็มแล้วนะครับที่ชลบุรีอันนี้ท่านผู้ว่าภัคธรเทียนไทยก็ได้เปิดเผยมาว่าน่าเป็นห่วงมากหลายจังหวัดติดเชื้อทะยานเกินร้อย ที่นนทบุรีจังหวัดนนทบุรีเป็น1 ใน 10 จังหวัดที่มีพื้นที่สีแดงยังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก329คน3อำเภอที่พบผู้ติดเชื้อจำนวนมากได้แก่อำเภอบางบัวทองอำเภอบางใหญ่และอำเภอเมืองส่วนจังหวัดปทุมธานีมีมาเพิ่มอีก189คนเสียชีวิตเพิ่มขึ้น2ศพแต่ที่น่าตระหนกตกใจคือสุพรรณบุรีเจอผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก151คน เป็นผู้ป่วยในเรือนจำถึง90คนส่วนที่จังหวัดระยองมีผู้ติดเชื้อพุ่งไป100คน พุ่งไปที่100คนพบมากที่สุดในอำเภอเมืองระยองครับ49คนที่อำเภอเมืองระยองนะครับ49คนและที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีก79คนส่วนใหญ่เชื่อมโยงคลัสเตอร์โรงงานสับปะรดกระป๋องคลัสเตอร์ร้านขายผ้าตลาดโต้รุ่งหัวหินชุมชนเนปาลและกลุ่มเสี่ยงสาว PR ในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่อำเภอปราณบุรีและอำเภอหัวหินเชื่อมโยงกับอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี แล้วก็คนทะลักไปต่างจังหวัดเนี่ยนะครับท่านผู้ชม คนทะลักไปต่างจังหวัดเนี่ยโควิดทั่วประเทศเนี่ยเมื่อวานนี้ต่อเนื่องหลายจังหวัดนะครับพบผู้ติดเชื้อจำนวนมากส่วนหนึ่งมาจากคนในพื้นที่เสี่ยง เดินทางกลับไปรักษาตัวในภูมิลำเนาของตัวเองทำให้ต้องเร่งตั้งโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมปิดสถานศึกษาแบบยาวๆอย่างเช่นในจังหวัดพะเยาแม่ฮ่องสอนอุตรดิตถ์กำแพงเพชรรวมถึงจังหวัดนครพนมที่พบผู้ติดเชื้ออีก43คนจังหวัดบุรีรัมย์เพิ่มขึ้นอีก107คน ทำสถิติสูงสุดตั้งแต่มีการระบาดโรคโควิด -19 ในพื้นที่ ยอดสะสมใกล้แตะพันคนนะครับ กระจายใน21อำเภอกระจายใน21อำเภอจากทั้งหมด23อำเภอครับท่านผู้ชม ขณะนี้จังหวัดร้อยเอ็ดพบผู้ติดเชื้อรายใหม่64คน ทำให้ยอดติดเชื้อสะสมพุ่งถึง 1,009 คน นอกจากนี้ยังพบผู้ติดเชื้อ จากคลัสเตอร์ห้างดังในพื้นที่อำเภอสุวรรณภูมิมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น3คนรวมสะสม45คนนะครับท่านผู้ชม โดยจังหวัดได้ตั้งศูนย์ Community Isolation ที่วัดโพการามอำเภอปทุมรัฐรองรับ28 เตียง ที่วัดป่าทุ่งกุลาเฉลิมพระเกียรติอำเภอเกษตรวิสัยรองรับได้100เตียงหอประชุมที่ว่าการอำเภอสุวรรณภูมิรองรับได้50เตียงรวมทั้งสิ้น178เตียงขณะนี้นายชัยยันสิริมาศผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ดเน้นย้ำว่าการจัดตั้ง ไอ้ศูนย์พักคอยเนี่ยที่บอกเมื่อกี้เนี่ย community เนี่ยทุกอำเภอจะขยายเตียงรองรับผู้ติดเชื้อโควิด -19 อย่างน้อย100เตียงต่อศูนย์พักคอยเพื่อรองรับจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกับจังหวัดนครราชสีมายังหนักครับโคราชยังหนักโคราชยังหนัก เมื่อพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ถึง147คนส่งให้ยอดผู้ติดเชื้อระลอกใหม่ลิ่วไปถึง 2,264 คนครับ ส่วน เวลานี้ในต่างจังหวัดเนี่ยเขาเฝ้าระวัง10จังหวัดสีแดงเข้มครับ10จังหวัดสีแดงเข้มอย่างที่เชียงใหม่เนี่ย พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีก30คนเสียชีวิต1ศพในขณะที่นายเจริญ สงวนสัตว์ผู้ว่าเชียงใหม่ไปตรวจดูความเรียบร้อยจุดคัดกรองและจุดสวาปคือตรวจเชื้อเนี่ยของเทศบาลนครเชียงใหม่และก็ที่สถานีขนส่งแห่งที่3ซึ่งมีการตรวจคัดกรองผู้โดยสารที่เดินทางเข้ามาจากกรุงเทพคือจากจุดเสี่ยงใน10จังหวัด ใน10จังหวัด ก็ต้องตรวจอย่างเช่น จุดตรวจที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่สถานีขนส่งอาเขตและก็สถานีรถไฟเอาหมดครับเวลานี้นี่ก็คือรายงานทั่วประเทศที่เอามาบอกกล่าวท่านทั้งหลายให้ได้ฟังกัน นี่คือจุดตกต่ำที่สุดของประเทศไทย ไหนจะเจอไอ้พิษโควิดที่มันทำลายชีวิต และทรัพย์สินทำลายอนาคต และก็ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างไหนจะไม่มีงานทำพี่น้องทั้งหลายตกงานไม่มีจะกินไม่มีจะใช้ หนักหนาสาหัส แล้วยิ่งเราปิดประเทศเราล็อกประเทศเราล็อกดาวน์ใน10จังหวัด ในต่างจังหวัดก็เหมือนกับล็อกดาวน์เขาก็ต้องระวังของเขาใครมาจากนู่นจากนี่เข้ามาไม่ได้ต้องถูกกักตัวบ้างอะไรบ้าง นี่คือความเสียหายยับเยินใน17เดือนที่ทำกันอยู่ ผมถึงตะโกนบอกหลายวันแล้วนี่เพียงพอแล้ว เพียงพอสบคผิดพลาดครับ แต่ถ้าล็อกดาวน์ต่อไปอีก มันไม่ลดแล้วครับคนป่วยก็จะเพิ่มเป็นหมื่นนี่ขนาดล็อกดาวน์มา 2-3 วันแล้วคนป่วยก็เพิ่มขึ้นไม่เห็นมันลดคนตายก็เพิ่มขึ้นอีกเป็นพัน ผมถึงบอกว่าต่างประเทศเขาเปลี่ยนวิธีแก้ไขแล้วเน้นรักษา เน้นรักษาคือต้องเอาวัคซีน ที่มีคุณภาพอย่างไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเข้ามาจากสหรัฐอเมริกา แล้วก็เปิดประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาที่เขาทำหรือในประเทศสิงคโปร์ใกล้ๆเราเนี่ย เขาก็ติดเยอะ ติดเชื้อเยอะแล้วแต่เขาเปิดประเทศเพราะเศรษฐกิจเขารอไม่ได้ เขารอไม่ได้หมายถึงความชิบหายของบ้านเมืองถ้าปิดเศรษฐกิจคนทำมาหากินไม่ได้คือความชิบหายของบ้านเมืองเขาก็เปิดประเทศเน้นให้ประชาชน ใช้วิธี New Normal ใช้วิถีใหม่คือล้างมือยืนระยะห่างและปิดหน้ากาก แล้วคุณก็ทำงานไป ทุกคนผมเชื่อว่ากลัวโควิดทั้งนั้น ในอเมริกาเวลานี้ในแคลิฟอร์เนียเขาเปิดหน้ากากแล้วเพราะเขาฉีดวัคซีนไฟเซอร์กับโมเดอร์นา วัคซีน2ตัวนี้ มันสามารถป้องกันโรคโควิดได้ แต่วัคซีนที่เราใช้คือชิโนแวคเนี่ยมันลอยถ้อยมันป้องกันไม่ได้แถมทำลายภูมิอีกต่างหาก นี่แหละครับที่ทำให้ศพล้นโรงพยาบาลทำให้คนป่วยล้นโรงพยาบาลทำให้เตียง ICU เต็ม ถึงขนาดรองปลัดคนหนึ่งคุณหมอธงชัยเนี่ยรองปลัดสาธารณสุขเนี่ยออกมาร่ำไห้ว่าวิกฤตมันหนักจริงๆมันจะไม่ไหวแล้ว ICU เราไม่มีเลยแทบจะไม่มีในกรุงเทพไม่มีต้องรอคนตายก่อนแล้วก็เอาคนที่กำลังพงาบพงาบเข้าไป เหมือนกับจะจับฉลากช่วยชีวิตกัน ผู้ป่วยหนักมากครับ ฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ย หลายคนก็บอกเฮ้ยเดินถูกทางแล้วเดินถูกทางแล้วถ้าเดินถูกทางทำไมคนป่วยมันเพิ่มขึ้นเดินถูกทางทำไมคนตายมันไม่หยุดสักทีมันมีแต่เพิ่มขึ้นใกล้ ใกล้หลักร้อยเข้าไปทุกวัน นะ90 กว่าลดลงมา80 กว่า90 กว่าหลักร้อยแล้วเวลานี้ฉีดวัคซีน ซีโนแวค2 เข็มมันช่วยอะไรไม่ได้ ก็จะฉีดเพิ่มอีก ฉีดเพิ่มอีก ซึ่งองค์การอนามัยโลกนี่เขาเตือนแล้วว่าถ้าคุณฉีดสลับวัคซีนเนี่ยอันตราย อันตรายแต่ประเทศไทยเขาว่ายังไง หมอหัวงอกอะในหมอยงใช่ไหมเขา บอกว่าฉีดสลับยี่ห้อได้ผลดี แล้วเอาอะไรผลการวิจัยที่ไหน ผมตะโกนถามว่านี่เอาผลการวิจัยที่ไหนฉะนั้นผมถึงบอกว่าคุณทำกันอย่างเล่นๆเหมือนกับเด็กเล่นๆเหมือนกับวัคซีนสูตรลอดช่องรวมมิตร ลอดช่องรวมมิตรเอาสลายสูตรผสมกันเคยกินลอดช่องรวมมิตรไหมเหมือนกัน เหมือนกับรัฐบาลชุดนี้จะเอาวัคซีนไอ้ยี่ห้อชิโนแวค2 เข็มจะเอาแอสตราเซเนกา1 เข็มเดี๋ยวไฟเซอร์มาก็จะเอาไฟเซอร์ฉีดอีก ซึ่งองค์การอนามัยโลกเขาบอกว่าอันตรายที่อันตรายเพราะมันยังไม่มีผลการวิจัยเลย จะเห็นประชาชนเป็นหนูตะเภาลองยาหรือไงไอ้หนูตะเภาลองยาเวลานี้มันไม่มีแล้วเวลานี้มันหมดยุคของหนูตะเภาลองยาแล้วมันกลายเป็นคนไทยลองยานะคนไทยตายด้วยการลองยาเว้ย เอาไปคิดดูกันแล้วกันไม่ต้องเอาสมองคิดเอาสะดือคิดก็รู้แล้ว ว่ามันเอาคนไทยเนี่ยเป็นหนูตะเภาเหมือนกับหนูตะเภาลองยาจริงหรือเปล่า แล้วไอ้สูตรที่ว่าเนี่ยลอดช่องรวมมิตรเนี่ยมันเปรียบเหมือนลอดช่องรวมมิตรจริงๆนะเอาอะไรวัคซีนชิโนแวคเข็ม1เข็ม2วัคซีนเข็ม3ก็จะเอาแอสตราเซเนกาหรือจะเอามอเดอร์นาหรือจะเอาไอ้ไฟเซอร์ไม่รู้แม่งจะมาเมื่อไหร่ นี่คือความหนักใจของพี่น้องประชาชนว่ามันจะเชื่อได้ไหม มันจะเชื่อได้ไหมเราจะฝากอนาคตฝากชีวิตไว้กับรัฐบาลชุดนี้หรือเปล่า ถ้าฝากไว้แล้วถ้าฉีดแล้วเขาเป็นอันตรายแล้วทำยังไงล่ะครับพี่ยุทธนะหมอยงหรืออนุทินตอบผมหน่อยเถอะนี่เป็นความห่วงใยจากรายการบุญรวีตีข่าวประจำวันนี้อย่าทำเป็นลอดช่องรวมมิตร ซึ่งองค์การอนามัยโลกเขาเตือนมาแล้ว เขาเตือนมาแล้วว่าอันตรายคิดกันให้ดีก็แล้วกัน ฉะนั้นทางที่ดีวันนี้ผมบอกกับท่านทั้งหลายก่อนว่าเราต้องดูแลในบ้านเราให้ดีดูแลพ่อดูแลแม่ดูแลพี่ดูแลน้องในบ้านสร้างภูมิต้านทานในบ้านก่อน ผมก็เลยแนะนำไอเบต้ากลูแคนเนี่ย เพราะมันมีผลการทดลองผลการวิจัยชัดเจนแน่นอนจากมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์มหาลัยอะไรต่างๆจนนายแพทย์นักวิทยาศาสตร์หลายคนเอามาเขียน อย่างศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินคุณหมอศักดิ์เป็นอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นนักวิจัยดีเด่น ท่านรวบรวมรายงานของมหาลัยผลการวิจัยทั้งหมดมาไว้ในหนังสือ มาไว้เป็นตำราชื่อว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกซึ่งมันช่วยสร้างเสริมภูมิคุ้มกันเพื่อต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ เชื้อไวรัสมันเข้าไป นะแต่ท่านรับประทานเบต้ากลูแคนมันจะสร้างเม็ดเลือดขาวจากกระดูกสันหลัง สร้างไมโครฟาจเม็ดเลือดขาวมันจะปราดเข้าไปเกาะกินเชื้อไวรัสฆ่าเชื้อไวรัสทิ้ง นี่คือการทำงานของเบต้ากลูแคน ฉะนั้นนี่คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จากการทดลอง ผมเอามาเล่าให้ฟัง เบต้ากลูแคนไม่ใช่ยี่ห้อมันเป็นชื่อสามัญมันเป็นงานทางวิชาการที่เล่าให้ฟังวันนี้แต่จะมาเล่าให้ฟังมันยาวเป็นชั่วโมงชั่วโมงผมจึงตัดสั้นๆอย่างนี้ใครสนใจเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เล่าให้ท่านฟังเอาจากตำราเลยครับ เบอร์โทรศัพท์ข้างล่างผม อันนี้เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้แสงสว่างทางปัญญากับท่าน ขอบพระคุณจริงๆที่ติดตามชมรายการ บุญรวีตีข่าวประจำวันนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และก็ดูโฆษณาแล้วก็ มันพอจะได้มีรายได้ซื้อข้าวสารกรอกหม้อบ้างในยามทุกข์ยากอย่างนี้แล้วก็ช่วยกดกระดิ่งกดแชร์แชร์แชร์ให้รายการนี้ มัน ไปไกลถึงดาวอังคารว่างั้นเถอะถ้าท่านจะไม่พลาดรายการนี้ก็กดติดตามไว้ครับ จะได้ไม่พลาดรายการนี้ขอบพระคุณจริงๆนะครับสำหรับแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามบุญรวีมาตั้งแต่ข่าวทะลุไมค์เมื่อเช้าและตอนนี้ก็ยังดูได้อยู่เข้าไปดูครับวันนี้สนุกครับขอบพระคุณจริงๆครับและก็ลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับ